ก็โอเคผมก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูคลิปวิดีโอกันเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะไปสู่ห้าร้อย sub ด้วยกัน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  ก็โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับโอบิโตะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม วันนี้ก็เอ่อ คลิปหกหนึ่งศูนย์ก็อาจจะลงช้านะเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายกันตอนทุกคนดูดิ ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะครับเพิ่งกลับมาจากการเล่นบอลนะครับผม
Okay.
ก็ช้านิดนึงนะสำหรับคลิปหกศูนย์หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่หกหนึ่งศูนย์นะครับ มาเดี๋ยวเรามารับของกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ตอนเช้ารับแค่ช็อกโกแลตนะครับผมรับช็อกโกแลตเราก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะสำหรับ เอ่อหก หกหนึ่งศูนย์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าวันที่แปดเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะวันนี้ก็ฟาร์มนะครับผมฟาร์มของทางด้านเอ่อ ด่านไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วมันก็ได้มีเอ่อกิจกรรมบาคุซันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังนะสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ยังไม่รู้นะ อ่ะตอนนี้นะผมก็มีของทางด้าน เอ่อตรงนี้นะครับ กิจกรรมบาคุซันนะ มันก็จะแจกของทางด้านหินปีศาจสี่นะครับผมเฮ้ยหินปีศาจสองก้อนครับอันนี้คือแจกหินปีศาจสองก้อนแบบฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องใช้อะไรซื้อนะครับผมแค่ทำกิจกรรมตรงนี้นะ แต่ก็ เสียเพชรค่อนข้างเยอะนะต้องใช้เพชรตั้ง ห้าพัน นะครับผมแล้วก็ทำไอ้ quest พวกนี้นะครับผม quest ที่มันบอกนะ แล้วก็ได้ตัวดำอีกสิบ โคตรแจ่มนะครับผม ส่วนผมแนะนำเลยไอ้บาคุซันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับไม่ต้องไปทำนะครับผม ปล่อยไว้อย่างนี้เถอะนะครับไม่ต้องไปทำมันนะตัวนี้นะครับผมตัวโคตรแบบ เขาเรียกว่าไงโคตรของโคตร ไก่เลยนะ ไม่ใช่ไม่งั้นก็โคตรกากเลยนะคือแบบเป็นตัวที่แบบค่อนข้างกากเลยนะครับมันเข้ามา เอส เอส อาร์ บวกตัวแรกๆของเกมเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับตัวค่อนข้างกากเลยนะครับผมอย่าไปทำนะอย่าทำ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผม ซึ่งการทำ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมนี่มันจะใช้ของทางด้านหินฮีโร่หรือหินปีศาจสี่ก้อนนะครับแล้วก็ตัวละครของมันอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ลูกแก้วมันนะครับผม ซึ่งกิจกรรมตรงนี้มันจะแจกของลูกแก้วแล้วก็ เออหินปีศาจสองนะครับแล้วถ้าเรามันขาดอีกสองใช่ไหมเราก็เก็บเพชรครับผม เก็บเพชรมาซื้อตรงนี้ครับผม ก็พันหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรสองครั้งนะครับผม ประมาณสามพันห้าเพชรประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้เนี่ยวันนี้เราน่าจะตกมาเยอะเลยนะครับผมนี่ครับเมื่อวานเราจบไปประมาณระดับที่สองร้อยเกือบเกือบร้อยเก้าเก้านะครับผมสองร้อยสิบ สองร้อยเก้าประมาณนั้นนะผมเมื่อวานนะ
Okay.
วันนี้ก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า วันนี้เราไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะเพราะว่าเราไปเล่นของทางด้านเซิร์ฟ หกหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้หกหนึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้เข้านะเพราะว่าไม่ผมไม่ค่อยแบบ ยังไงวะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันสักเท่าไหร่นะก็แค่เล่นไปอยากสุ่มตัวเฉยๆนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะได้ตัวจำกัดที่มันเอาเข้ามาหรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็สุ่มไปไอเออ ไอโลแรกนั่นอะโลหนึ่งสิบใบแรกอะมันการันตีเว้ยนะครับสำหรับใครไม่รู้นะ สิบโลแรกมันการันตีนะครับมันการันตีของทางด้าน เอส เอส อาร์ นะครับฟรีๆเลยหนึ่งตัวนะครับผม คนก็แบบแห่กันรี ไอ ดี เลยนะ แต่ผมแนะนำนะครับคนที่รี ไอ ดี อ่ะ อย่ารีเยอะนะครับผมรีแค่สอง ไอ ดี พอนะครับ เพราะว่าถ้ารีเยอะเนี่ยอาจจะโดนแบนได้นะครับผมมันก็มีสูตรอยู่แหละสูตรสูตรเปลี่ยนเน็ตนะแต่ถ้ารีเยอะเกินมันก็อาจจะโดนแบนถาวรนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟหกร้อยผมก็โดนไปแล้วนะตอนนั้นคือแบบ โอ้ตึ๊ดตอนนั้นนะคือผมมีตังค์เว้ยคือผมมาปุ๊บผมเห็นพี่บาสแม่งคนดังๆแม่งลงกันโคตรเยอะ แต่ว่าผมเติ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 มยัดไปเนี่ยแม่งโอ้โห เรียบร้อยผมโดนแบน พอไปแจ้งเขาก็นั่นแหละแล้วก็เถียงสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เขาก็บอกมาแล้วนะว่าอย่ารีไอดีนะครับแล้วก็ไปดีอยู่ นี่นะครับผมวันนี้นะครับ มันก็มีกิจกรรมบาคุซันนะครับแล้วก็กิจกรรมนี่แล้วผมโบลอสนะ สำหรับกิจกรรมโบลอสเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีนะ ถ้าเป็นสายฟรีแบบเน้นเล่นยาวเลยนะก็ซื้อของทางด้าน ตัวตรงนี้เก็บไว้นะครับผมนี่ ซื้อเก็บไว้นะมันมาสองแพ็คผมก็น่าจะซื้อเก็บไว้นะครับแต่ไม่สุ่มนะ แค่ซื้อเก็บไว้นะเพราะว่ามันน่าจะมีรอบสองมาอีกนะ ตรงวงล้อนี่นะไม่ใช่แต่รอบสองเนี่ยมันจะไม่ใช่ของโบลอสไม่เป็นของโซนิกแล้วก็ปูบอมแล้วก็กระบองเหล็กนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะสามตัวนี้นะครับ
Okay.
ก็มีประมาณนั้นนะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะ มันจะมีอยู่สี่ตัวใช่ปะในนี้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วเราค่อยไปซื้อตรงนั้นเพิ่มอีกนะครับ ก็น่าจะได้อีกเยอะนะครับผมอีกหลายใบเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะ แต่สายฟรีถ้าเราสมมุติว่าเราแบบซื้อแล้วเรามาสุ่มเล่นใช่ปะ สุ่มเล่นแล้วมันแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งฟุกได้เราเรารอเลยดีกว่าเราไม่ต้องแบบเอาตัวดำร้อยแปดสิบไปสุ่มหาหินมาอัพมานะ เราก็หาในนี้เอานะครับตามกิจกรรมตรงนี้มันยังไงมันก็มาเรื่อยๆนะครับผมผมคิดนะแต่มันนานนะครับนานทีมานะผม แล้วก็ทนๆไปก่อนนะ มานะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับวันที่แปดนะก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตัวละครแล้วเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ไปลงด่านเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวเรามารับของกันก่อนนะ ของตอนนี้ก็อีกเอ้ยห้าสิบวิ อีกหนึ่งนาที ประมาณอีกหนึ่งนาทีก็ได้ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็สำคัญนะผม ให้เรามาทำตาม quest มันนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูคนที่ทักเราเลยว่าจะมีหรือเปล่า จะมีแบบ F ตรง เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ แบบถ้ามีก็แบบเออมัน เฮ้ยโอ้คน add มาเยอะอยู่แต่เพื่อนเต็มเดี๋ยวผมขออนุญาตลบเพื่อนก่อนนะคนที่ไม่ on นะผม อ่ะตอนนี้นะครับ แล้วก็ลบเพื่อนออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> แม่งก็ยังเยอะอยู่อ่ะเพื่อน มีอยู่สี่สิบห้าคนนะครับ เดี๋ยวเรามารับให้หมดเลยนะครับ โอเค ผมรับหมดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทักมา เอาทำไมเป็นไง <laughs> อันนี้ผมแกล้งนะครับ อันนี้ผมแกล้งคนนะครับ เขาถามว่าทำคลิปไหมครับ รอดูอยู่ ผมก็เลยบอกว่าไม่ทำแล้วครับ อันนี้ผมก็แกล้งนะครับ แกล้งเล่น แกล้งเล่นนะครับผม สำหรับคนนี้นะ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ก็น่าจะมีแต่เดิมๆนะครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นเฮาหรือเปล่า ตรงที่มันให้เชิญนะครับ เอฟ ซี ครับ เฮ้ย เจ็ดเค ขอบคุณครับผม นี่เราต้องไล่ตอบนะ ที่จะย้ายเซิร์ฟแล้ว <laughs> ไม่นะ ไม่นะ โอเค ตอนนี้ก็ไล่ตอบไปนะครับผม อ๋อ อันนี้น่าจะนานแล้วนะครับ น่าจะประมาณเมื่อวานนะครับผม นี่ก็ไม่น่ามีแล้วมั้ง อ๋อ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อีโมจิกด พี่ เอฟ ซี ครับ เอา อันนี้ผมยิงเขาอ่ะเนี่ย โทษที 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 นี่พิมพ์ไปเลยนะครับ ผมขออนุญาตตอบว่า อันนี้ผมไม่ได้อวดนะ เออ อันนี้ผมไม่ได้อวดว่าผมเป็นคนดังนะ แต่ผมแค่อยากให้แบบคนที่อยู่ในช่องผมมาคนที่รู้จักผมออกช่องผมให้หมดนะ คนนี้ก็ชื่อก็ค่อนข้างแบบ very good เลยนะ ก็เลขเลขท้ายข้างหลังนี่ก็น่าเป็นหวยนะครับผม เลขท้ายข้างหลังนะ เอฟ ซี ครับ ขอโทษ <sighs> ขอโดนตบที ไม่ใช่ขอโทษนะ พลังโอ้โหแสนเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ย พลังเราเยอะกว่านี่ ได้ เฮ้ย แต่เราไม่ได้จัดทีม เขาได้จัดปะ เขาก็ไม่ได้จัดทีมเหมือนกัน มาโซนิคเรียบร้อยครับ เฮ้ย เรา เรา เราไม่ตายนะ เราไม่ตาย โซนิกเราไม่ตาย มีส่วนอยู่ ได้ส่วนอยู่ ตอนนี้เกวินไล่เตะไปครับผม โซนิกส่วนไปตายหรือเปล่า ก็ไม่ตายเหมือนกัน แต่จีนอนผมยิงไปน่าจะตายนะ สำหรับโซนิกฝั่งเขานะผม ยิงแบบจังหวะนี้ เบ้ง เรียบร้อยครับผม โซนิกหาย ผมว่าเราชนะชัวร์ stun ไปครับผม stun ไปสองตัว เขาไม่ได้ออกสอง turn นะ เอ้ย ไม่ได้ออก turn หนึ่งนะครับ ฟินิกเขาก็ฟินิกเราก็สวนไปผม ยังไม่ตายว่ะโจเซ่ ตีธรรมดาไปผม หน้ากากหวานผมเอามาใส่ผิดนะเพราะว่าเอามาเพิ่มพลังเฉยๆนะสำหรับหน้ากากหวานแต่ถ้าเป็นทีม พี วี พี เนี่ยผมจะเอาดาร์กชายมาใส่นะแต่ยังไม่ได้ปั้นเป็น เอ่อยังไม่ได้ปั้นเป็นสองดาวนะครับถ้าปั้นเป็นสองดาวเนี่ยมันจะยืนถึกขึ้นประมาณหนึ่ง turn นะ ถ้าโดนโซนิกนะผมตัวกันโซนิกได้ดีเลยนะครับ เรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับผม นี่เป็นไงเกวินแบก บอกแล้วเกวินพี่มันตึง น้อง ไปแถวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมทำ quest แล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าวันที่แปดเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ วันที่แปดเนี่ยเออหลังจากวันที่แปดนะครับให้เรา ให้เราแบบเร่งนะครับผมเร่งแบบ เร่งเอาเลเวลนะสำหรับสายฟรีไม่ได้เติมสักบาทเร่งเอาเลเวลให้ถึงสักห้าสิบนะครับถ้าถึงเวลห้าสิบปุ๊บให้เราดูแต่เพชรเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เราดูเป็นของด้านช็อกโกแลตนะถ้ายัง ถ้าผัดมาจากวันที่เจ็ดแล้วนะครับให้เราดูของทางด้านช็อกโกแลตนะเพื่อ ให้มันแบบ boost level ครับผม boost ให้มันแบบว่าไปไวขึ้นนะสำหรับสายฟรี ถึงมันจะไม่ทันแต่มันก็ไปไวนะ นะครับผม ให้เวลมันตามเขาทันเนี่ยอย่างเช่นเขาเวลห้าสิบสอง ห้าสิบสี่เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะทันบางคนที่เติมด้วยซ้ำนะผมถ้าเราเล่นแบบ สายฟรีฉบับของ ผมนะครับผม <laughs> พูดออกมาได้ไงวะแม่งเกือบจะไม่ทันปูบอมซะละ ไม่เป็นไรก็ดูเป็น ทุยดูเพื่อเป็นแบบว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับ สายฟรีนะ เพราะว่าเราเวล เอาง่ายๆ ถ้าผัดจากวันที่เจ็ดเนี่ยให้เราดูของช็อกโกแลตให้เวลมันถึงห้าสิบพอถึงเวลห้าสิบให้เราเอาเป็นเพชรเหมือนเดิมครับผม แต่ถ้าเพชรเราเหลือเยอะแล้วเนี่ยแล้วเราแบบโอ้โหแม่งอยากได้ของทองว่ะอยากได้ของทองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเอาแบบเอาของทองแบบสามวันติดอันนี้ไม่ใช่นะผมเอาแค่แบบว่าเราได้เศษของทองมาใช่ปะได้เศษของทองมาแล้วแบบมันขาดนะผมขาดอยู่แบบ เจ็ดเจ็ดแปดชิ้นอะไรพวกนี้นะครับผมเราก็ดูเอาของทองก็ได้นะ แต่อีกหนึ่งอย่างนะครับ เออวันนี้วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนที่ผมพูดไปตอนคลิปเมื่อเช้านะผมถ้าใครได้ดูจนจบนะ ผมพูดไปตอนเมื่อเช้าว่าผมจะมาสอนการหาของนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการหาของกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในการหาของกันเลยนะผมไปเอาแล้วผมการหาของขั้นตอนที่แรกเฮ้ยทุย ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะผมสำหรับ สายฟรีนะสายฟรีไม่ว่าจะสายฟรีสายเติมมันก็เหมือนกันนะผมมันเป็นการหาของอย่างเช่นพวกอุปกรณ์สีม่วงอุปกรณ์สีทองนะครับ มันหาได้จากในกิลนะผม ให้เรากดพอเรากดเข้ามาในกิลเสร็จใช่ไหมครับมันจะอยู่ตรงที่ ท้าสู้กิวนะ ให้เรากดเข้าไปนะผม มันจะมีพวกนี้อยู่นะ พวกกีกี้แล้วพวกนี้เราก็ตีไปนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะ พวกนี้ไม่ได้ของทองนะ นี่เรากดมาตรงบอสครับผม บอสตรงนี้เนี่ยมันจะมีของ อย่างเช่นของเริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นของเริ่มต้น แล้วก็ของฟ้า ของม่วง แล้วก็ของทองนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะรีตอน รีตอนเที่ยงคืนไม่งั้นก็ตอนสี่ทุ่มนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณสี่ห้าทุ่มนะ เวลารีว่าเวลาทุย เวลารีที่เราจะได้รับของนะครับ เช่นบอสด้วงนะครับผม สมมติเราเปิดเซิร์ฟมาใหม่อะไรพวกเนี้ย บอส บอสม่วง เอ้ย บอสม่วง เอ้ย โทษดีโทษดี test สอง test สอง
เหมือนมึงเหวออะ
อาชูล่านะครับผม บอสอาชูล่านะ เช่นบอสอาชูล่านะครับ มันก็ยังมีของตามนี้ผม เปิดมาเนี่ยเราก็ต้องการของเขียวใช่ไหมล่ะ มันยังมีของเขียว ของเขียวก็คือของทั่วไปนะครับผม ประมาณนี้ มันก็ยังมีแจกอยู่นะ ซึ่งการที่เราจะได้รับก็คือการตีบอสครับ ตีบอสให้เราแบบตีว่าแบบเราจะตีมันเข้าเท่าไหร่ประมาณนี้นะ เช่นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้นะ เช่นอันนี้คนนี้ตีได้ ยี่สิบสี่ล้านนะครับผม ยี่สิบสี่ล้านก็ประมาณ ได้ประมาณตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่บอสแรกนะ บอสอาชูล่าเนี่ย อย่างแรกเลยถ้าเราตีได้ประมาณห้าหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ย มันก็จะได้ของของประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันตีถึงอยู่แล้วแหละนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองได้เป็นของเขียวนะครับผม ของแบบ ของไม่มีของทั่วไป เอ้ย ของทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นของใสนะ ขอผมขอเลือกแบบนี้แล้วกัน มันเป็นของใส แล้วของถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นของทางด้านของเขียวนะครับผม มันจะเป็นตามสีเลยนะครับ แล้วถ้าเราตีถึงหนึ่งล้านเนี่ยมันก็เป็นของเขียวเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็ดีก็คือของฟ้านะครับ พวกเนี้ยมันหาต้นเกมได้อยู่แล้วแหละนะครับผม เราจะมาพูดถึง ของม่วงกับของของม่วงกับของทองเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ของม่วงกับของทองเนี่ยมันก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม นี่ อันนี้คือบอส บอสตัวที่สองนะ ถ้าเราตีบอส ตีบอสตัวนี้ตายเสร็จ แล้วมันก็จะเปิดบอสของเมลสกาดมานะครับผม ให้เราตีพลังตีเนี่ยให้ถึง เอ่อ ขอกินน้ำแป๊บนะครับ ให้เราตีแบบตีให้มันถึงหนึ่งล้าน เอ้ย สิบแปดล้านนะผม ประมาณสิบแปดล้านขึ้นนะ เช่นคนนี้เขาตีได้ยี่สิบสี่ล้านเขาก็ได้อยู่แล้วนะผม ได้ของทางด้าน ของม่วงนะครับ มีมัน คือมันจะให้ลุ้นนะผม ให้สุ่มนะ คล้ายๆสุ่มนะ สุ่มก็คือมันจะมี ของเขียวของฟ้าของม่วงนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้ว ถัดจากบอสตรงนี้นะครับผม อันนี้คือของเขียวของฟ้าของม่วงใช่ปะมันก็มีโอกาสได้ม่วงอยู่นะครับ แล้วถัดมาจากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของบอสของเออโกลินบัสนะครับผม โกลินบัสเนี่ยก็ยังเปิดมาก็จะลุ้นได้ของ ได้ของม่วงเลยนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ ให้ตีให้ถึงสามล้านนะผมสามล้านถึงสิบเอ็ดล้านนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้ของได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นของม่วงนะ แล้ว ตรงสุดท้ายก็ของม่วงเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะ มันจะเป็นลุ้นนะไม่ใช่ว่ามันการันตีเลยนะครับ มันจะคือมันจะลุ้นเอานะครับผม บอสตรงนี้ก็ เราต้องอยู่กิลดีๆนะครับ กิลที่เขาสื่อสารกันตลอดเวลานะครับผม แบบ เฮ้ยเราจะรวมตัวกันตีบอสตัวนี้ ตีบอสตัวนี้นะครับ ถ้าเราเล่นกิลที่แบบเขาไม่สื่อสารกันเนี่ย เวลกับพลังมันจะไปช้านะครับผม ประมาณนี้นะ บอสตัวต่อไปนะครับผม ก็คือบอสเกริวกันชุบนะ ซึ่งบอสเกริวกันชุบเนี่ย มันก็จะนี่ครับ มันจะเป็นกล่องสีทองนะครับผม เปิดมาเนี่ยมันก็ยังมีของตามเดิมเลยนะครับ การโจมตีทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตรงนี้นะครับผม เราต้องตีให้ครบสิบห้าล้านนะ สิบห้าล้าน ห้าล้าน แล้วก็สามสิบล้านนะครับผม แล้วก็ห้าสิบล้านนะ ซึ่งบอสแต่ละบอสเนี่ย การโจมตีการอะไรเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับผม มันจะแตกต่างกันออกไปนะ เดี๋ยวถ้า ถ้าผมเล่นถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนอีกทีนะครับ ว่าบอสตัวไหนตียังไง บอสตัวไหนจัดทีมยังไงนะครับผม ซึ่งของก็ยังมีเซตตามนี้เลยครับ ก็จะเป็นเซตของปลาเถื่อนนะครับผม เซตปลาเถื่อน แล้วก็ เซตสูตรนะครับ แล้วก็เซตอัศวินนะครับผม ก็จะมีเซตตามที่แบบ มันจะไม่ มันจะฟาร์มแบบฟาร์มหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแค่ในนี้นะครับ ในนี้แล้วก็ มีสุ่มของทองนะ ซึ่งไอ้บอสกิริเวนชูถ้าเราตีครบ ห้าสิบล้านเราก็จะมีลุ้นนะครับ มีลุ้นของทางด้าน ของม่วงกับของทองนะครับผม ของแรสุดก็คือของทองนะครับ ของทองเนี่ยจากที่ผมเล่นมามันก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสออกบ่อยอยู่นะสำหรับของทองนะ ของม่วงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ออกง่ายนะครับผม ออกง่ายอยู่นะ ถ้าเราตีถึงห้าสิบล้านนะ แต่มันก็จะตีค่อนข้างยากนิดนึงนะ ถ้าเริ่มใหม่นะครับผม แล้วก็สายฟรีด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา ซึ่ง ถ้าสมมติเราตีบอส ถ้ามันปลดล็อกบอสตัวนี้ใช่ไหม มันจะมี เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน มันจะมีหลอดตรงนี้นะครับ ซึ่งหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะยังไงอะ มันจะให้เราตีบอสตัวนี้ให้ครบห้าสิบครั้ง มันจะการันตีของทองฟรีๆให้เลยหนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งก็เหมือนเดิมผม มันจะสุ่ม สุ่มของด้านเซตตรงนี้นะครับผม เซตปลาเถื่อน เซตสูตร เซตอัศวินนะครับ สามเซตนี้นะครับผม มันจะสุ่ม แต่ได้ของทองแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับตรงนี้นะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยการหาของอย่างที่สองเลยนะครับผมมันจะอยู่ในเฮาส์นะ ในเฮาส์นี่มันน่าจะปลดล็อกตอน ตอนเวลน่าจะอีกเยอะนะครับผมตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะผม มันจะปลดล็อกอันที่สองตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันก็หาเศษ หาเศษของทางด้านเศษของทองนะครับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับตรงนั้นนะ เออจากที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับหาของทองนะ หาของหาของทองอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครที่แบบรู้ว่ามันหาตรงไหนได้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมผมก็จะไปอ่านไปตอบทุกคอมเมนต์นะ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันมือใหม่แบบว่าพอรู้นิดนึงนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาแล้วผมไปละ